สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี นะครับ วันนี้แอดก็มาหาคุณยายนะครับ บรรยากาศเมื่อวานนะครับ ก็เต็มไปด้วยความเงียบเหงานะครับ ก็ ก็ ก็เป็นไปด้วยความผิดหวังนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับคุณแม่อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เป็นไงเนาะเมื่อวาน
จ้าเงียบเหงาผิดหวัง
ผิดหวังเนาะ
<laughs> ผิดหวัง
ก็
เอฟ ซี ทุกคนจ้าขอโทษเด้อจ้า
เนาะ
จ้า
ก็
จ้า
ก็เมื่อวานแอดก็ ก็ไปพูดเรื่องร่างทรงเนาะ
จ้า
ก็เป็นไปตามที่เขาบอกเนาะ
จ้า
อืม ก็ไปพูดเรื่องอ่าห้าหนึ่งเจ็ดเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งเจ็ดที่ร่างทรงให้นะครับเขาก็ดูแม่นของเขาเนาะ
ก็ จ้า จ้า
อืม แต่ไม่เป็นไรเราก็
จ้า
ยังไงเราก็สู้ต่อไปเนาะคุณแม่เนาะ
สู้ต่อไปจ้า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าเขาให้ก็ได้ถูกเนาะ
จ้า
จ้า
ก็อย่างว่าเนาะเป็นความฝันเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าเป็นความฝันอันนี้ไม่เห็นเขาลงมาด้วยนะหมวดนี้เนาะ
อืม อืม
จ้า
แต่ที่บอกตอนแรกก็ถูกนะคุณแม่เนาะ
จ้า
เราเราเราตีไม่ถูกนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะนิ้วเป็นอย่างนี้ถ้ากลับหัวก็ จะเป็นอย่างนี้เนาะนิ้วก็หนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
นิ้วหนึ่ง กลับหัวก็เอ๊ะ
จ้า
มึงเนาะตีไม่ถูกเนาะคุณแม่
จ้า
แต่ปรากฏว่าไปออกฮานอย
คานอยจ้า
สองสองศูนย์
สองสองศูนย์จ้า
อืมครับ
จ้า
เออ
จ้า
ก็เพื่อน เอฟ ซี ก็ เป็นห่วงคุณแม่เนาะ
จ้าขอบคุณเลยจ้าขอบคุณจ้า
<laughs> กลัวนอนไม่หลับเนาะ
คุณแม่ก็ห่วง เอฟ ซีสงสาร
<laughs> เนาะ จ้ะ
หมดคืนนอนไม่หลับ
จ้ะ
ว่าเทพเทวดาที่เคยบอกทำไมมาไม่มาลงมาบอกแม่สงสาร เอฟ ซี
อืม
ทุกคนจ้าสงสารทำไมไม่
อืม
มาบอกให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องทุกคนหมดตังเนาะแม่ก็ว่าแบบนี้แหละเมื่อคืน
อืม อืมอาจจะ
จ้า
ก็จำศีลอยู่มาไม่ได้เนาะงวดนี้อืม
จ้า จ้า
ก็รอไม่แน่ออกพรรษาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
อืม
ให้พี่น้องทำให้ บุญบุญวันศาสตร์วันอะไรจ้า
เนาะ แต่แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะคุณแม่ยังไงโบสถ์เราก็ยังช่วยกันสร้างต่อไปเนาะ
จ้าจ้า
บุญเราก็ไม่ทิ้งเนาะ
จ้าไม่ทิ้งดอกจ้าแม่ก็ไม่ทิ้ง
อืม
เอฟ ซี ดอกจ้า
จ้ะ อืมก็สั่ง
แม่ก็ไม่ทิ้งเจ้าจ้า
จ้ะ ก็สั่งสมบุญกันต่อไปเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
อ่าก็จริงๆก็เกินห้างวดนะเพียงแต่ห้างวดติดหลังนี่ก็ก็แม่นอย่างร่างทรง
จ้า จ้า จ้า
สำหรับเพื่อน เอฟ ซี ที่เอ่อถามหาเบอร์โทรร่างทรงจริงๆร่างทรงไม่ใช่หมอดูนะคุณแม่เนาะ
จ้า
มันต้องทรงดูอย่างเดียวเนาะ
จ้า
เออเขาถึงเรียกร่างทรงนะครับไม่เหมือนหมอดูแค่มีเบอร์โทรศัพท์ก็โทรคุยได้อะไรได้นะครับเนาะ
จ้า จ้า
อ่ะจ้าเนาะ
จ้าขอโทษทุกคนจ้า
จ้า
ที่
ที่
คุณแม่บอกเลขหมด
จ้า
ตังหมดอะไรจ้าขอโทษจ้า
ต่างเนาะ อืม แต่ก็บอกไว้ก่อนแล้วเนาะที่บอกแอดว่าเออมันทบห้างวดแล้วพองวดที่หกมันก็อาจจะไม่เข้า
จ้า จ้าขอโทษจ้า จ้า จ้า
นะเพื่อน เอฟ ซี ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราค่อยมาสู้กันต่อนะคุณแม่เนาะ
จ้า
อืม ก็เดี๋ยวค่อยฝันดีๆหรือยังไงเราค่อยมา
จ้า จ้า
เอ่อ มาหาคุณแม่อีกทีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า อันนี้ไม่เห็นเนาะขนาดจะถึงมวดแล้วก็ไม่เห็นลงมาจ้า
อืม
เห็นก็เห็นไหนใบปลิวมาเท่านั้นแต่ไม่เห็นคน
อืม จ้า
จ้า
ยังไงเดี๋ยวเพื่อน เอฟ ซี ก็ยังไงถ้าคุณแม่ฝันก็แอดจะมาตามอีกทีเนาะ
จ้า
ก็ อืม
จ้า
ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคุณแม่
จ้าจ้า
ความฝันเนาะมีเข้ามีหลุดเนาะ
จ้า
อืม เอาละครับ อ่ะวันนี้ก็ ทักทายกันพอให้ได้หายคิดถึงเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
อื ม เอฟ ซี บางคนก็อยากไปเที่ยวฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งเวียงจันทร์
จ้า
เพื่อแก้ตัวหน่อยเอาละวันนี้ก็น่าจะแค่นี้ก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันใหม่นะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ก็ยังสามารถร่วมบุญสร้างโบสถ์กันได้ต่อเนื่องนะครับ
จ้า จ้า
อ่ะวันนี้ก็
จ้า
ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอให้มีโชคต่อไปเด้อ เอฟ ซี ทุกคนจ้า
สร้างโบสถ์ให้ฟรี